อ่ะค่ะพี่น้อง มาตามหวยลาวเซียนลูกแฝดกันต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวโทรหาเพิ่นแต่มื้อวานนี่เด้ เพิ่นบ่รับสายค่ะพี่น้อง เอามาคุยกันกับเพิ่นได้เฮาบัดว่า งวดที่ผ่านมา ฮัลโหล
นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เอา งวดที่ผ่านมาอยู่ไสล่ะเฮ้ยเซียน
ผมโมโหแล้ว <laughs> บ่เข้าหรอก
หลุดแม่นบ่
หลุดเลย
โอ้ นี่เด้เซียนลูกแฝดนี่จับ 6 แม่นบ่
ครับ
อ๋อ นี่เด้เซียนลูกแฝดนี่ งวดวันที่ 18 ที่ผ่านมาจับ 6 หลุด หลุดเนาะเซียนเนาะ
ครับ
เอาหลุด หลุดสู้กันไหม สำหรับเซียนลูกแฝดบ่เคยหลุดต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ฉายาแน่นหนัก มา เดี๋ยวเด้อ เขียนวันที่กัน ลาวพัฒนา ไปอีหยังก็มื้อวานนี่คือจังบ่อันรับสายก็
ไปบ้าน ไปทำหมอบ้าน
บ่
ครับ
ลาวพัฒนา อันเดียวเด้อ อันหมายเลขบัญชีส่งเข้ามาไว้แล้วแม่นบ่
ครับ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ เดี๋ยวหาหม่องโอน
อันนั้น อันเอฟซีเพิ่นว่าอันให้แม่ครัวลงหมายเลขโทรศัพท์เนี่ย เพิ่นว่าเจ้าว่า
หมายเลขโทรศัพท์เซียนบ่
บ่ ของแม่ครัวแม่
โอ้ ของแม่ครัวบ่
เขาเจ้าอยากเห็นอยู่ เขาเจ้าว่านะ ลงให้เจ้าแน่
โอเค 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 เดี๋ยวจะลงให้ ลาวพัฒนาเซียนลูกแฝด
เจ้ามันเขาเจ้าถามว่า คนภาคใต้เขาเจ้าถามหาเบอร์โทรแม่ครัวเขาเจ้าว่า
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้เด้อ หานักเตียก็ลืมอยู่ดิ เซียน
ลงส่วนเพิ่นจะว่าลงทุกรอบแรกมาเห็นเพิ่นว่าเนาะ
เด้อ <laughs> หาลางเทื่อลงเป็นบางคลิปอยู่ แต่ว่าก็โดนๆ ดอกลงเทื่อนึง
บ่แม่นเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าจะโทรหาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าว่า
ค่ะ
ผมไปโทรบ่มี
ค่ะ อ้าว เซียนลูกแฝดวิ่งอะไรดีคะ
วิ่ง 1 ครับ
วิ่งบนล่าง 1 เนาะ
ครับ
ห่วย บ่แม่นเข้าแล้วบ่เนาะ บัดนี้เซียนเฮา
แต่เขาดีตัว
<laughs> ของแม่ครัววิ่ง 6 ตัวเดียว ของเจ้าวิ่ง 1 ข่อยกะจับ 61 คือกันเด้
ตามสบายครับ ตามสบาย
เออ เข้าแล้วบัดนี้เฮา ไปบ่รอดแท้ อ่ะ จับคู่
อัน 71
71
81
71 81
19
19
นะครับ แล้วก็ 21
21
เอานั่นนะ อันที่บ้านส่งไปก็เอาไม่ก็ได้ไม่ยากหรอก บัดนี้เอา 10
21 แม่นบ่
ครับ มาเอาบัดเดียว 10 ครับ บัด 10
10 ก็มีติ
เขียน 10 ไปซื้อน่ะ
10 ซื่อๆ แต่ 00 ยังมีเนาะ
ครับ เอา 11 ครับ มัน
บัดนี้ก็ 11 แม่นบ่ โอ้ ฟันหนึ่งคักอีหลีตัวนี้
บัดนี้ตัวเอาสุดท้าย 26 ตัวเดียวพอเลย
26
ครับ ตัวกัน
เอา บ่หลายคู่ ถือว่าพอเล่นค่ะพี่น้อง เจ็ดหาง
6 กับ 7 นะ นั่นแหละ แต่ว่าตัวเน้นเอาตัวหนักมันเอาตัวเก่ามันมาย่างออก 81 เอาเกิน 71 นะ
ตัวเก่านี่เอา 81 บ่
บ่ครับ เอา 71 นั่นแหละ ให้มันมาย่าง
71
ตัวเดียวนะ หนักตัวเดียวนะ
เน้นตัวเดียวของหมวกเนี่ย
ครับ 71 เลย
เบอร์
ตัวเก่ามาย่างเนี่ย
เออ แต่เก่าบ่ย่างแม่นบ่
บ่ครับ บ่ย่าง
เออ
แต่ขี้ไข่ตัวเก่ามาย่างนะ
<laughs> เดี๋ยวมื้อใดเข้าไปมีโอกาสจังสิเข้าไปโอนให้เด้อ ตังเด้อ ใจเย็นๆ เด้อ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เออ ครับ บ่เป็นหยัง ให้หลานน้อยกินขนม เพิ่นโอนมาทางแม่ครัวนี่ล่ะ แม่ครัวก็เลยว่า เออ เห็นใจหลานน้อยก็เลยต้องให้ไปหลานน้อยไปซะก่อน
ให้กำลัง ไม่ได้ว่างยังไงก็ได้ครับ
ให้กำลังใจผู้ทำงาน มื้อแลงนี่ถืกเลขลาวอีกได้อีกหลักที่แล้วเบิ่งนี่เนาะ
ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายครับ
เอา จังใดก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับเซียนลูกแฝด เอฟซีก็ถามหาหลายหลาย ว่าสิออกคลิปแต่มื้อวานนี่ล่ะ
จังไหนก็ว่าส่งไปแล้วเราเลยเนาะ
โอ้ย ก็อยากสัมผัสตัวสัมผัสตัวเป็นๆ เนาะ เออ เอา โอเคเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา แม่ครัวเลยสิลืมลงเบอร์โทรแม่ครัวตัวล่ะ เอา สำหรับเซียนลูกแฝดเนาะ มาให้แล้ว ลาวพัฒนาวันที่ 21/10/67 เอา แม่ครัวผู้เอฟซีผู้อยากได้เบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 098 192 7925 แม่ครัว บ่แม่นเบอร์โทรอันเซียนลูกแฝดเด้อนี่ค่ะเด้อ เบอร์โทรแม่ครัว เบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะนี่เด้อ มื้อแลงขอแจ้งข่าวนะคะพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยผู้ติดตามแอนนาเกาหลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อแลงแอนนาเกาหลีออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จะลงสู่จอ 15 ชุดเต็ม หรือว่าอาจจะมีเลขวิ่งมาด้วยบ่ หรือยังไงค่อยคุยกับแอนนาเด้อ สำหรับมื้อแลงพี่น้อง สำหรับมื้อแลงผู้ติดตามแฟนคลับของแอนนาเด้อค่ะ แฟนคลับของแอนนา ผู้ติดตามแอนนามื้อแลง แล้วก็ผู้รอหวยซองกุหลาบแดงมื้ออื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวยซองกุหลาบแดงคือมื้ออื่น บาดที่นี่ มื้อแลงนี่ แอนนาลงสู่จอ หวยชุดไต้หวัน ใกล้มื้อหวยออก แล้วกะ สุราษฎร์ สุราษฎร์ยังไม่มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอ แม่ครัวก็รอคือกัน มื้ออื่นนี่ติดตามเจ้าแม่งูจงอาง เอาแฟนคลับของแอนนารอติดตามเกาะติดไว้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแม่ครัวพารวย แอนนาจะลงสู่จอเย็นนี้ แต่ว่าจักสิเป็นเวลาใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ติดตามไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เจ้าแม่งูจงอางพรุ่งนี้ หวยซองกุหลาบแดงพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็สายสุราษฎร์ยังไม่มาเด้อค่ะ สายสุราษฎร์ กดกระดิ่งไว้ค่ะ สายสุราษฎร์ยังบ่มา บนอย่างเดียวสองตัวมาตัว ผู้ใดรอลำปลายมาศออกไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับอาจารย์ลำปลายมาศ เอา มื้อนี้มาเบิ่งกันสำหรับเซียนลูกแฝด เมื่อคืนนี่หวยฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยนี่แตกกระจุยกระจายอยู่ในช่อง ป๊าด ของแม่ครัวนี่แตก ของแม่ครัวแตกสองน้อย ของไอ้ขุงเพชรเมืองจันทน์แตกสามน้อยมื้อวานนี่ ของเซียนพิษณุโลกแตกน้อยหนึ่ง เอา สามอาจารย์นี่ลงกลุ่มนี่แตกตลอดค่ะพี่น้อง บ่ของผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง บ่ของผู้หนึ่งก็แตกตลอด คิดว่าบ่พลาดละไป สำหรับผู้อยู่ในบ้าน ผู้อยู่ในกลุ่ม เอารวยไปตามๆกัน มื้อนี้แม่ครัวก็จะลงน้อยคือเก่า สำหรับคอฮานอย ผู้ใดอยากมีรายได้กับคอฮานอยเด้อค่ะ เอาเข้ามาในกลุ่มนำแม่ครัวค่ะ ทักกันเข้ามา เบอร์ทักไลน์ก็คือ 0981927925 นี่คือเบอร์ทักไลน์เข้ามาหาแม่ครัวเลยเด้อ ไผอยากเข้ากลุ่ม อ่ะ ทักไลน์เข้ามาได้ ครับ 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 อะไรครับ เอาวะครับ หวัดดีครับก่อนแล้ว หวัดดีครับก่อนเลย เดี๋ยว หวัดดีครับ โอเคเลย หลานน้อยค่ะพี่น้อง หลานน้อยเพิ่น ข้างบ้านเพิ่นพามาเล่นนำ อ่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนลูกแฝดลาวพัฒนาวันนี้ให้เฮงปังรวยเด้อ วิ่งบนล่าง 1 จับคู่ 71 81 19 21 10 11 และ 26 เบอร์โทรทางใต้เด้อ วงกลมให้ตัวเดียวคือ 71 สำหรับเซียนลูกแฝดเด็ดเป็นเด็ด เบอร์โทรแม่ครัวผู้อยากได้ เอฟซีเพิ่นขอกันเข้ามาหลายว่าซั่น เซียนลูกแฝดว่า อ่ะ เบอร์โทรแม่ครัวลงให้แล้ว 19 เอ้า บ่แม่นเขียนผิดบ่ 098 นี่มันจังสิแม่น มันบ่แม่น 198 เด้บาดนี่ โอ้ย 098 เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่น 198 เด้อ แม่ครัวลงผิดพี่น้อง 098 192 7925 นั่นนี่คือเบอร์โทร เบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะ 098 192 7925 อ่ะ ขอโทษขออภัยลงเบอร์โทรผิดพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปให้จบ สำหรับเบอร์โทรเดี๋ยวจะโทรผิดเด้อ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ